สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่แล้วมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ราชาถือดาบค่ะ Death ค่ะ Devil ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะ แล้วก็เป็นห้าไม้เท้านะคะ ต้องบอกว่าวันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้ชิลแล้วค่ะวันนี้ แต่จะเป็นวันแห่งการลุย วันแห่งการแก้ไข วันแห่งการจัดการนะคะ พลังงานของคุณขึ้นมาเป็นราชาถือดาบใบแรกเลยค่ะ บ่งบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ต้องเป็นมีหลายเรื่องให้ต้องจัดสรร มีหลายเรื่องให้ต้องจัดการนะคะ พลังงานใบสุดท้ายวันนี้บ่งบอกเป็นห้าไม้เท้านะคะ เออเขาบอกว่าในหลายๆเรื่องที่ต้องจัดการในวันนี้ค่ะ มันจะมีเรื่องราวที่อาจจะเกี่ยวพันกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่เอ่อเก่าเก็บ หรือเป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่ายังทำค้างอยู่ ยังทำไม่เสร็จ หรือว่าเป็นเรื่องราวที่คุณเอามันกลับมา คือเหมือนได้รอบกลับมาจัดการกับมันอีกแล้วอะคุณอาจจะมีความเบื่อ อาจจะมีความรู้สึกเซ็ง หรืออาจจะมีความรู้สึกว่าเจออีกแล้วหรอ แบบนี้อีกแล้วหรอ ถึงเวลาต้องทำอีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ก็อย่าคิดมากถึงเบื่อถึงเซ็งยังไงวันนี้ก็คิดซะว่ามันยังมีงานทำอยู่เนาะ แล้วก็ต้องจัดการมันให้ดี แล้วก็จัดการมันให้ได้สำเร็จตามเป้าหมายตามเวลาที่ต้องการนะคะ แล้วก็ที่ต้องจัดส่งต้องจัดการ แล้วก็ต้องรายงานผู้ใหญ่ เพราะว่าทำให้สำเร็จทำให้ดีงามตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของเรานะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่หนึ่งที่ขึ้นมาเนาะ พลังงานที่สองบอกว่าวันนี้นะคะ คุณอาจจะเจอเจอกับคนที่ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือคนที่กวนประสาท หรือคนที่อาจจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือคนที่เอาแต่ใจ หรือคนที่พูดจาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ใกล้เรารู้สึกแบบมันไม่ค่อยมีความสุขอะวันนี้มันเป็นตัวไพ่ที่บ่งบอกถึงว่าบางทีเราอาจจะต้องเหมือนกับระงับจิตใจ คือที่จริงๆพลังงานของไพ่อะบ่งบอกถึงว่าถ้าเกิดว่าวันนี้มันมีการพูดจากัน หรือมันมีการพบปะ มีการเจอเจอกัน แล้วมันอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกเรารู้สึกขุ่นมัว หรือเรารู้สึกว่าวันนี้เราก้าวร้าว เรารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบทำให้เรามีพลังงานลบ หรือทำให้เรารู้สึกเหนื่อย หรือทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขเอาซะเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนมารบกวนจิตใจเรา ไพ่บอกว่าวันนี้เราอาจจะต้องดับที่ใจเรานะคะ ไม่สามารถดับที่คนอื่นได้ ไพ่ Devil กับไพ่ Death มันบ่งบอกว่าบางทีมันเป็นการทดสอบ หรือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับกลับมาเย้ายวนจิตใจเราว่าเราจะผ่านความรู้สึกตรงนี้ไปได้ไหม หรือบางอารมณ์ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆไพ่บอกว่าวิธีการง่ายๆนะ คือบางทีเราต้องต้องปรับที่ใจเรา เราไม่สามารถปรับที่คนอื่นได้ ถูกต้องปะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ เรามีหลายสิ่งที่ต้องจัดการ เอ่อบางอย่างนะคะ ต้องบอกว่าสิ่งยั่วเย้าจากภายนอกอ่ะ มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ถ้าวันนี้คือเหมือนกับเรามุ่งมั่น แล้วก็เรามองไปที่โฟกัสที่เป้าหมายหรือสิ่งที่เราวางเอาไว้นะ อุปมันอาจจะเป็นอุปสรรค เป็นหนึ่งในอุปสรรค เป็นหนึ่งในไม้ที่รบกัน เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบ เอ่อ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหมดพลัง รู้สึกว่าแบบท้อแท้ แต่วันนี้ไพ่ขึ้นมาบอกว่าราชินีถือถ้วยมันบอกว่า เฮ้ย เราควรจะดูแลและใส่ใจชีวิตความรู้สึกมุมมอง หรือสิ่งที่เป็นตัวของเรามากกว่าการใส่ใจสิ่งอื่นที่อยู่ข้างนอก โดยเฉพาะสิ่งที่ใส่ใจแล้วมันทำให้เกิดพลังงานที่ไม่ดี ใส่ใจแล้วเรามีความรู้สึกว่า เออเราไม่สามารถไปแก้ไขความคิดมุมมองความรู้สึกของใครได้ ใส่ใจแล้วเราไม่สามารถไปห้ามคำพูด ห้ามความคิดของเขาได้ ดังนั้นจึงไม่ต้องใส่ใจค่ะ แล้วกลับมาใส่ใจที่ตัวเราเอง โฟกัสที่หน้างานของตัวเอง สิ่งที่เราทำวันนี้เราเป็นราชาถือดาบ เราต้องการพลังงาน เราต้องการความเข้มแข็ง เราต้องการกำลังใจ เพราะนั้นสิ่งใดก็แล้วแต่ในวันนี้มันบั่นทอนแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่นะคะ ไพ่บอกวางมันไปซะเถอะ ที่สำคัญคือให้อภัยด้วยยิ่งดีเลยค่ะ ถ้าให้อภัยได้ คำว่าให้อภัยตรงนี้คืออาจจะหมายถึงว่าทำเฉย ไม่ต่อล้อต่อเถียงหรือว่าอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ทำในบทบาททำในหน้าที่ของเรา คิดซะว่ามารมาลองใจเรา ถ้ามารไม่มีบารมีก็จะไม่เกิด อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งในวันนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทไหนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้บอกได้เลย มารไม่มีบารมีไม่เกิดค่ะ เดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันนะ เอาเถอะ ถ้าคุณผ่านได้ คุณควบคุมจิตใจได้ แล้วก็คุณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่านมารตรงนี้ไปได้นะ คนที่มารบกวนหรืออะไรที่ทำให้เราจิตใจวอกแวกไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในมือเราค่ะ พระเป็นเจ้าเบื้องบนครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังบุญนะคะ ยังอยู่ข้างเราและพร้อมจะ support เรา แล้วมันเหมือนกับว่ามันถึงเวลา คือมันเหมือนกับบางคนมันเป็นจุดคลิกเดียวเองนะจะอ้าปากเถียงไหม จะอ้าปากต่อปากต่อคำไหม ถ้าไม่ปุ๊บมันคือจบเลยนะ พอมันจบปุ๊บมันพลิกชีวิตเลยนะ มันพลิกสถานการณ์หรือเรารู้สึกว่าเหมือนมันปลดล็อกขึ้นมาเลยอะชีวิตเราจะแบบเคลื่อนที่ต่อได้ค่ะ แล้วชีวิตเราจะเดินหน้าต่อไปได้ แล้วมันเหมือนกับว่ามันฝึกเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ โฟกัสที่จิตใจเราอะความเข้มแข็งของจิตใจเรามันมากขึ้นอะมันเหมือนกับเขาบอกว่าอะไรไงเป็นบทอย่างที่บอกเป็นบททดสอบใช่ป่ะ มันเป็นพรที่ยิ่งใหญ่อะมันมันเหมือนกับเอาชนะมารได้ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า เอาชนะมารได้ มันก็จะสามารถที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรากับแรงขับเคลื่อน แม่หมอเคยพูดเสมอในคลิปนะว่าว่าสวรรค์นะหรือเบื้องบนหรือว่าโลกเนี้ยเขาจะไม่เอาเปรียบใครเด็ดขาด สมมติว่าวันนี้คุณคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ที่มันจะมีเรื่องเลวร้ายจากการทะเลาะวิวาทหรือจากการต่อปากต่อคำหรือจากการสร้างวิบากหรือการสร้างวารกรรมทางวาจาการทางทางการกระทำการทางคำพูดกันหรือเกิดวจีกรรมต่อกันน่ะแต่ถ้าวันนี้คุณพลิกสถานการณ์โดยการที่คุณแบบเป็นฝ่ายแบบอ่ะถอยก็ได้หรือเป็นฝ่ายแบบอ่าสงบจิตสงบใจก็ได้หรือเป็นฝ่ายที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเราสามารถที่จะถอยก่อนให้อภัยได้ก่อนมีสติรู้ก่อนอันนี้แหละจะบอกว่าเขาก็จะมีรางวัลที่จะมอบให้กับคนที่มีสติหรือมอบให้กับคนที่ถอยได้ก่อนหรือมอบให้กับคนให้อภัยได้ก่อนหรือมอบให้กับคนที่เย็นได้ก่อนซึ่งสิ่งตรงนี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวต่อไปได้แล้วที่สำคัญคือรางวัลที่เขาให้อ่ะมันจะพอดีหรือมันจะแบบเหมาะกับชีวิตของคุณในช่วงเวลานั้นเหมาะกับชีวิตของคุณในเหตุการณ์ณขณะนั้น จากที่มันจะมีเรื่องมันกลับกลายเป็นไม่มีเรื่อง แล้วมันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสำเร็จขึ้นเป้าหมายของคุณชัดเจนแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขึ้น และไปถึงมันได้อย่างง่ายดายมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ควรเสียเวลากับสิ่งที่มันทำทำเขาเรียกนะสิ่งที่มันจะฉุดเราและยั่วยุเราถูกต้องปะดังนั้นวันนี้ไพ่กองที่หนึ่งท่องไว้เลย มันไม่มีบารมีไม่เกิด มันไม่มีงานไม่สำเร็จนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นทำสิ่งใดในวันนี้ก็แล้วแต่ควบคุมที่อารมณ์เราค่ะ ควบคุมที่จิตใจเรา มองที่ตัวเราโฟกัสที่ตัวเรา แล้วมองข้ามทุกสิ่ง มองข้ามสิ่งที่เป็นอุปสรรค มองข้ามเสียงนกเสียงกา มองข้ามสิ่งที่จะทำที่จะฉุดรั้งไม่ให้เราไปถึงความสำเร็จได้ และมุ่งมั่นต่อไป เชื่อเถอะค่ะว่าโลกอ่ะจักรวาลนี้ค่ะเขาจะส่งสิ่งดีส่งพลังงานดี แล้วก็ส่งเรื่องดีมา support ให้เราเดินต่อไปได้อย่างมีพลังและอย่างสำเร็จแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหก ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน พรุ่งนี้พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ Temperance ค่ะสามดาบค่ะแปดถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ วันนี้คุณอาจจะกำลังมีความคิดมีไอเดียมีมุมมองค่ะ หรือว่ากำลังคิดที่จะตัดสินใจในการจบสิ่งหนึ่งเพื่อจะไปเริ่มต้นสิ่งหนึ่งหรือว่าวันนี้นะคะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มสิ่งใหม่ๆ ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราวิถีทางของเรานะคะ เขาบอกว่าเหมือนกับคุณอาจจะใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจหรือในการคิดทบทวน และสุดท้ายคุณก็พบว่าเออวิธีการหรือว่าเออสิ่งที่คุณจะเริ่มต้นหรือสิ่งที่คุณจะทำหรือสิ่งที่คุณจะจบเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่เป็นสิ่งที่ดีกว่า อาจจะทำให้หนึ่งคือคุณสะดวกสบายมากขึ้นสองคือลักษณะตัวเงินมีความคล่องตัวมากขึ้นสามอาจจะรู้สึกว่าเจ็บใจน้อยลงเสียใจน้อยลงหรือว่าเบาใจมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ สิ่งนี้มันจะสามารถที่จะเติมเต็มค่ะ เติมเต็มอะไรบ้าง เติมเต็มความสุข เติมเต็มความฝัน แล้วก็สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณฝันมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงไปได้ ดังนั้นต้องบอกว่าการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไป แล้วมันจะเป็นเรื่องดีสำหรับคุณ หรืออาจจะเป็นช่องทางใหม่ เป็นทิศทางใหม่ เป็นแนวทางใหม่ เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น ได้รักตัวเองมากขึ้น ได้รักคนอื่นมากขึ้น มีเวลาเพื่อตัวเองมากขึ้น มีเวลาเพื่อตัวเพื่อคนอื่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้พลังงานกองที่สองใครอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะปรับเปลี่ยน ในช่วงเวลาของการคิด ในการช่วงเวลาของการที่กำลังอยากจะโยกย้าย ในช่วงเวลาของการที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อย่ารอช้าที่จะทำแล้วก็อย่ากังวลนะคะ แล้วก็อย่ากลัวค่ะประเด็นสำคัญที่สุดเลยในวันนี้คือไพ่บอกว่าอารมณ์ของคุณสิ่งที่คุณเป็นภาวะความกังวลจิตใจสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ มันเหมือนกับว่ามีดาบทิ่มแทงอยู่ อาจจะเป็นลักษณะเรื่องราวที่คุณกังวล สิ่งที่คุณกังวลบางอย่างมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่คุณคิดไปก่อน หรือบางทีอาจจะเป็นความกลัวที่คุณรู้สึกว่าคุณจะทำได้หรือเปล่ามีศักยภาพเพียงพอไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในหัวเป็นความกังวล หรือบางทีอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆกันบางคนคิดมากในเรื่องของการเงิน บางคนคิดมากในเรื่องของว่าถ้าไปแล้วจะประสบความสำเร็จไหมอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่า อย่าให้ความกลัวมาหยุดยั้งอย่าให้ความกลัวมาทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าอย่าให้ความกลัวมาเป็นสิ่งที่ครอบคลุมความสามารถและศักยภาพในชีวิตของเราอย่าให้ความกลัวมันเป็นสิ่งที่มาบดบังการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีของเราเพราะฉะนั้นบางอย่างเราอาจจะต้องออกจาก safe zone บ้างหรือบางทีเราอาจจะ ต้องก้าวขาออกมาสักก้าวหนึ่งเพื่อลองดูค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังคิด สิ่งที่เรากำลังมองสิ่งที่เรากำลังพิจารณาสิ่งที่อยู่ในหัวของเราอะไรที่มันมีความเป็นจริงอะไรที่มันเป็นเรื่องจริงอะไรที่มันเราสามารถที่จะใช้มันหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันให้กับชีวิตของเราได้บ้างดังนั้นในวันนี้มันไม่สำคัญเท่าอะไรจะเกิดขึ้นเท่ากับตัวเราเองให้โอกาสตัวเองอย่าลืมนะคะว่าคุณมีความฝันคุณมีเส้นทางชีวิตคุณมีแนวทางคุณมีโอกาสและคุณสามารถเป็นได้อย่างที่คุณต้องการดังนั้นในวันนี้ถ้าพลังงานกองที่สองบอกว่าใครกำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการคิดอยากขยับการอยากทำอะไรใหม่ๆหรือการจบสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นอะไรสิ่งเพื่อเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆไพ่บอกว่าให้โอกาสตัวเองค่ะอย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งไปคิดล่วงหน้าอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนวันนี้เราลงลุกขึ้นมาทำความฝันของเราให้เป็นจริงอันนี้เป็นพลังงานที่หนึ่งเลยนะคะพลังงานที่สองบอกว่าวันนี้หลายคนอาจจะต้องมีเรื่องของการแก้งานค่ะแก้ไขเนื้อหาแก้ไขเนื้องานนะคะแล้วก็บางเนื้อหาหรือบางบางบางงานของบางคนนะคะอาจจะต้องเป็นการรื้อใหม่หมดหรือว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนเส้นเรื่องหรือว่าอาจจะต้องเหมือนกับทำเติมเต็มให้มันสมบูรณ์มากขึ้นแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้การเปลี่ยนแปลงจะนำมาซึ่งสิ่งดีค่ะแล้วก็นำมาซึ่งความสำเร็จในอนาคตวันนี้นะคะใครหลายๆคนอาจจะกำลังสร้างเส้นทางชีวิตเส้นทางการงานเส้นทางอาชีพค่ะหลายๆคนอาจจะกำลังคิดหาวิธีหลายๆคนอาจจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายๆคนอาจจะเอาอะไรบางอย่างมาเติมเต็มให้ธุรกิจกิจการให้การงานของตัวเองอ่ะมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเลือกในวันในวันเวลานี้นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในเวลานี้เป็นเรื่องที่ดีค่ะขออย่างเดียวคืออย่าเพิ่งกังวลไปก่อนอย่าเพิ่งคิดล่วงหน้าลุกขึ้นมาทำก่อนไม่แน่นะคะสิ่งนั้นอาจจะเป็นช่องทางใหม่ๆหรือเป็นโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณในธุรกิจในกิจการหรือในสิ่งที่คุณทำอยู่ด้วยค่ะโดยเฉพาะในวันนี้นะคะใครที่คิดจะปรับราคานะคะหรือใครที่คิดว่าเออจะลดราคาใครจะทำโปรโมชั่นใครจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้เข้ากับกระแสหรือให้เข้ากับสถานการณ์หรือบางคนอาจจะจัดโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลปีใหม่หรือบางคนเตรียมคิดแพ็กเกจบางคนเตรียมทำอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องดีเลยค่ะอย่าเพิ่งกังวลนะคะว่ามันจะไปไม่ได้อย่าเพิ่งกังวลว่ามันจะตอบรับไหมอย่าเพิ่งกังวลว่ามันจะลูกค้าจะโอเคหรือเปล่าลองทำออกมาก่อนค่ะทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดแล้วก็จบตรงเขาเรียกอะไรนะกลั่นกรองแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นหนทางแล้วเดี๋ยวมันจะถึงความสำเร็จแล้วมันจะออกมาสวยงามอย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกันนะคะ เขาบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นเชื่อใจในสิ่งที่เราเป็นค่ะแล้วก็ให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้ในการทำอะไรใหม่ๆนะคะที่สำคัญสุดคือลองปรับตามสภาพลองปรับตามตามเวลาตามสถานการณ์หรือลองปรับตามบทบาทตามเหตุการณ์ในสิ่งที่เราเป็นเชื่อเถอะเขาบอกว่าวันนี้ต้องเชื่อมั่นเชื่อเชื่อในสิ่งที่เป็นการตัดสินใจของตนเองแล้วก็มีลองให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้นะคะในการศึกษาในการทำความรู้จักลองเป็นเหมือนน้ำที่ว่างๆเทแก้วทิ้งลงไปอะค่ะลองดูซิว่าแก้วที่แบบแก้วที่มันว่างขอโทษลองทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเทของเก่าลงทิ้งไปนะคะแล้วก็ลองดูว่า ของใหม่ที่จะใส่เข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงลองสัมผัสลองดูก่อนค่ะลองเรียนรู้กับมันก่อนอย่าเพิ่งปิดโอกาสให้กับตนเองสำคัญสุดเลยในวันนี้นะคะเหมือนกับว่าเราค่อยๆเลือกค่อยๆจัดสรรพลังงานคล้ายๆกับเมื่อวานเลยนะของคนเลือกไพ่ในกองที่สองอ่ะคล้ายๆกันเลยนะแต่สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้อาจจะมีหลายคนที่เริ่มขึ้นที่จะตัดสินใจหลายคนที่เริ่มแบบว่าดำเนินการแล้วหลายคนเริ่มทำแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในวันนี้อะไรก็แล้วแต่เนอะลองให้โอกาสตัวเองเชื่อมั่นตัวเองลองเรียนรู้นะคะค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจเชื่อเลยค่ะว่าคุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันต้องเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างแน่นอนในส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองเลยพลังงานขึ้นคล้ายๆเมื่อวานเลยเนาะเออเนาะลองทำตัวเป็นน้ำที่แบบมีเอ่อน้ำที่อยู่ในแก้วอ่ะลองเทเทน้ำในแก้วออกลงมาเหลือที่ว่างบ้างนิดนึงหรือบางทีเททิ้งหมดเลยก็ได้แล้วลองลองลองเอาน้ำเอาลองเอาน้ำใส่แก้วดูใหม่ลองเรียนรู้ใหม่น้ำใหม่นี้เข้ามาหรือลองดูเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเออเราอาจจะได้รับอะไรใหม่ๆไอเดียใหม่ๆมุมมองใหม่ๆความคิดใหม่ๆก็ได้นะหรือว่าสิ่งที่เราตัดสินใจอ่ะมันอาจจะเข้ามา mix and match พอดีกับน้ำที่อยู่ในแก้วเดิมก็ได้ค่ะใครจะไปรู้แล้วมันอาจจะทำให้เกิดรสชาติใหม่เกิดสิ่งใหม่ๆนะแล้วมันอาจหรืออาจจะเป็นที่สิ่งใหม่ที่มันตอบโจทย์นะหรือว่าสิ่งใหม่ที่กลายเป็นว่าบูมขึ้นมาก็ได้นะเอ่อได้รับการตอบรับมันไม่มีใครรู้อะไรล่วงหน้าหรอกถ้าเกิดว่าเอ่อเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ลองลงมือทำคุณก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันดีหรือไม่ดีไพ่ยังยืนยันคำเดิมมั่นใจในตัวเองค่ะลองปรับเปลี่ยนลองเรียนรู้ลองให้โอกาสลองเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของคุณเชื่อหมอเถอะหมอว่าถ้าดูจากพลังงานนะหมอคิดว่าหลายๆคนกำลังชั่งน้ำหนักกำลังชั่งใจแต่หมอเชื่อว่าสิ่งที่คุณคิดอะถ้าคุณเชื่อในเซนส์นะคะหรือว่าเชื่อในสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกแรกของตัวเอง หมอว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องค่ะอ่ะ ลองดูนะ ลองดูว่าพลังงานกองที่สองตรงกับใครบ้าง แล้วคุณมีพลังงานลักษณะแบบนี้ไหม เป็นยังไงบ้าง ลองเอาความคิดในตรงนี้ไปไปเป็นเขาเรียกนะ ลองเอาไอเดียของหมอลองไปเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจ หรือว่าลองฟังแล้วอาจจะเกิดความรู้สึกมั่นใจขึ้นหรือรู้สึกดีขึ้น แล้วมันอาจจะทำให้คุณแบบกล้าที่จะทำอะไรมากขึ้นนะคะ ตอนนี้มีพลังงานรู้สึกว่าใครที่เลือกไพ่ในกองที่สองในช่วงนี้คุณเหมือนมีหลายเรื่องที่คุณกำลังคิดกำลังจะตัดสินใจ มีหลายๆเรื่องที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันเหมือนกับว่า มันตั้งมันเป็นความรู้สึกว่ากล้าทำไหมกล้าดีหรือเปล่า หรือว่าคิดถูกหรือเปล่า หรือว่าเอ้ยมันเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลองทำออกมาก่อนค่ะ ไม่มีใครตอบได้หรอกว่ามันจะได้รับการตอบรับมากแค่ไหน ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน หรือมันอาจจะดีแบบสุดๆเลยก็ได้ ดีกว่าทุกอาชีพที่เคยทำมา ดีกว่าทุกแบบที่เคยทำมาเลยก็ได้ หรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ว่าในวันนี้ถ้าไม่ลงมือทำมันจะไม่รู้ และการที่ไม่ลงมือทำมันจะทำให้เราคาใจ เพราะฉะนั้นแม่หมอคิดว่า ดีหรือไม่ดีนะ คุณจะรู้ตั้งแต่ตอนที่คุณลงมือทำแล้ว แล้วคุณน่ะจะรู้เลยว่า เฮ้ย มันโอเคเปล่า มันตอบโจทย์ไหม มันใช่หรือเปล่านะ แค่ลงมือทำนะ อย่างที่แม่หมอพูดเสมอ ลงมือขุดดินปลูกเมล็ดพันธุ์ก่อน แค่คุณปลูกเมล็ดพันธุ์คุณรดน้ำไปสามวัน คุณรู้แล้วว่ามันจะเกิดผลหรือมันจะไม่เกิดผล มันจะเจริญหรือมันจะไม่เจริญ มันจะมันจะดีงาม มันจะได้เก็บเกี่ยวไหม เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลังเล อย่าเพิ่งกังวล อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งคิด มากอย่าเพิ่งแบบเฮ้ยจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปคิดถึงปลายทางคิดต้นทางก่อนว่าเราจะทำกับมันยังไงจะสร้างกับมันยังไงจะเอามันมาผสมกับของเก่ายังไงหรือจะเอาหรือจะเทของเก่าทิ้งแล้วเอามันมาเริ่มต้นใหม่เลยคิดแบบนี้ก่อนเอาการเริ่มต้นมาให้ได้ก่อนหนึ่งเริ่มต้นก้าวแรกแหละจะเป็นสิ่งที่จะเป็นก้าวต่อไปสู่ความสำเร็จของคุณมั่นใจในตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ฝากบอกมาแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกค่ะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะพรุ่งนี้พบกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะคุณได้ไพ่หกเหรียญค่ะ แปดถ้วยค่ะ The Chariot ค่ะสามไม้เท้าค่ะแล้วก็ The Emperor นะคะต้องบอกก่อนเลยค่ะวันนี้บรรดาเซลล์ทั้งหลาย บรรดาพวก Collection Collector ทั้งหลายนะคะเอ่อหรือบรรดาผู้ที่ทำยอดทั้งหลายในวันนี้ค่ะเอ่อต้องบอกว่าตอนนี้อาจจะกำลังเร่งยอดหรือกำลังที่จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ปั่นยอดอะอ่ะต้องบอกว่าแบบนี้ก็คือว่าช่วงนี้เร่งนิดนึงค่ะถึงปลายเดือนเลยงานจะค่อนข้างหนักนะคะแล้วก็แบ่งเวลาให้กับให้ตัวเองดีๆแล้วที่สำคัญมันเหมือนกับว่าเอ่อจะปิดยอดในช่วงนี้ก็อาจจะแบบเอ่อค่อนข้างหนักนิดนึงแต่ว่าถามว่าทำได้สำเร็จไหมตอบว่าทำได้สำเร็จค่ะเพียงแต่ว่าบางคนอ่ะคือพลังงานเป็นภาพรวมนะเพราะนั้นมันไม่ได้เจาะจงดวงใครพิเศษมันอาจจะเป็นลักษณะคนที่ทำไปได้แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต่อยอดซะคุณถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแต่ว่ามันเหนื่อยนิดนึงส่วนคนที่ทำสำเร็จแล้วปิดยอดได้แล้วคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องทำเผื่อในเดือนหน้าแล้วต้องทำให้เยอะด้วยค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาบอกว่าทำไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นช่วงนี้บรรดาคนที่เป็นเซลล์พ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วเพราะการเหนื่อยตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการเหนื่อยเพื่อเกิดการวางรากฐานค่ะเหมือนกับคล้ายๆว่าต้องทำงานล่วงหน้าต้องทำงานล่วงหน้าต้องเก็บยอดล่วงหน้าทีนี้คนที่บอกว่ายังไปไม่ถึงแล้วอยากจะไปถึงทำยังไงไพ่บ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องออกนอกพื้นที่มากขึ้นคุณอาจจะต้องวางแผนที่ดีมากขึ้นหรือคุณอาจจะต้องเหมือนกับเลือกคนที่คุณจะไปหาเลือกคนที่คุณจะพบเลือกคนที่คุณจะติดต่อว่าเหมือนกับใครที่จะตอบโจทย์คุณในเรื่องของการการเก็บยอดหรือว่าในเรื่องของเป้าหรือเป้าหมายที่คุณต้องการแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไพ่ขึ้นมาบอกว่ามันก็จะสำเร็จแหละแต่มันก็จะสำเร็จในลักษณะที่เหมือนกับว่าค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเซ็งตอนนี้คือใจรู้สึกแบบจะไปได้จะไหวไหมนะจะไหวไหมว่าจะไปได้ไหมว่าจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยคือกังวลอ่ะไพ่บอกใจเย็นๆอย่างน้อยมันก็คือคำตอบว่าคือมันทำได้มันสำเร็จแล้วแม้มันจะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่า คือสุดท้ายก็สำเร็จอะแต่ว่าในช่วงนี้คือเป็นจังหวะที่เร่งแล้วค่ะแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ การขับเคลื่อนพี่แกร็บทั้งหลายนะคะพี่แท็กซี่ทั้งหลายพี่วินทั้งหลายโดยเฉพาะช่วงนี้ใครกำลังต้องหาค่าเช่านะคะหรือว่าหาค่าผ่อนอาจจะต้องวิ่งอาจจะต้องทำงานหนักนิดนึงค่ะเพราะว่าอาจจะเหลืออีกนิดนึงจะถึงเป้าหมายนะคะก็ส่งกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับพลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่า ถ้าวันนี้ค่ะใครมีแนวความคิดอยากจะหาระบบอะไรใหม่ๆเข้ามาบางคนอาจจะใช้ระบบออนไลน์หรือบางคนอาจจะใช้ระบบการขนส่งหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมทางกฎหมายเช่นบางคนอาจจะมีการจดทะเบียนการค้าบางคนอาจจะจดทะเบียนบริษัทหรือบางคนอาจจะวางรูปรูปแบบอะไรในเรื่องของแผนการธุรกิจแผนการทำงานการทำงานหรือการใช้ชีวิตก็ต้องบอกว่าทำได้เลยค่ะจากนี้ไปนะในอีกสามเดือนข้างหน้ามันอาจจะมีการขยับขยายเติบโตหรือว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องก้าวไปสู่ความมั่นคงที่ดีขึ้นเช่นบางคนอาจต้องจดทะเบียนบริษัททะเบียนการค้าหรือเข้าสู่ระบบของสรรพากรระบบของภาษีหรือระบบของกฎหมายเพราะฉะนั้นนะคะอันนี้ให้เตรียมตัวไว้ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของเอ่อขั้นตอนต่างๆนะคะเพื่อเกิดความมั่นคงนะคะในธุรกิจในการงานของคุณพลังงานถัดมาบ่งบอกถึงว่าวันนี้ใครที่ต้องเดินทางนะคะให้แบ่งเวลาดีๆและจัดเวลาดีๆค่ะการเดินทางไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเอ่อเดินเดินทางเช้านิดนึงแล้วก็ฉุดละหุดนิดนึงค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าอาจจะเหมือนกับว่า รีบร้อนนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องหาต้องเตรียมของเตรียมความพร้อมเตรียมอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าวันนี้ต้องเดินทางคือเตรียมตัวเอาไว้ก่อนเลยหรือถ้าเสาร์อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้คือสมมติว่าในช่วง สามสี่ วันนี้มีเกณฑ์การเดินทางให้เตรียมความพร้อมเตรียมตัวไว้ก่อนจะต้องแพ็คกระเป๋าต้องทำอะไรเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนเลยค่ะเพราะไม่งั้นอาจจะอย่างที่บอกเนาะฉุกละหุกหรือมีเกณฑ์การเดินทางแบบปัจจุบันทันด่วนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางลักษณะที่แบบว่ารีบร้อนอาจจะทำให้ลืมของหรืออะไรได้นะคะพลังงานบ่งบอกถึงว่าวันนี้ในเรื่องของออนไลน์หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับในโลกออนไลน์ในของกองที่สามเนี่ยค่อนข้างดีค่ะแล้วบางคนอาจจะอย่างที่บอกนะมีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบหรือมีการเพิ่มช่องทางมากขึ้นก็ยังอยู่ในกระบวนการการศึกษาโดยเฉพาะการชั่งน้ำหนักในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการในเรื่องของส่วนแบ่งให้ดีอันนี้อาจจะมีบางคนอาจจะย้ายจากระบบนึงไปอีกระบบนึงหรือบางคนอาจจะเพิ่มระบบหรือบางคนอาจจะลดระบบลดลดระบบลงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้การเงินน่ะมันมีค่าเฉลี่ยที่ดีแล้วมันเป็นกำไรสำหรับคุณอันนี้ได้หมดนะคะแต่ว่าก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงการศึกษาการสร้างรากฐานแล้วก็มีจะมีโอกาสในการเจริญเติบโตต่อไปอย่างแน่นอนค่ะเขาฝากเรื่องสุขภาพสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามช่วงนี้คุณอาจจะนอนน้อยพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอหรือมีงานอะไรที่ต้องทำหามรุ่งหามค่ำหรือวางระบบหรือทำอะไรหรือว่าเก็บข้าวเก็บของหลังจากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คือเหมือนนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอไพ่บอกว่าดูแลตัวเองนิดนึงนะคะเดี๋ยวไม่อย่างนั้นน่ะเอออนาคตในข้างหน้าวันข้างหน้าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเดี๋ยวเราดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน คุณยังทำเงินได้ไม่ต้องกลัวคุณไม่ต้องกังวลคุณยังแบบเป็นยังเป็น top sales หรือว่ายังเป็นแบบยังมีความสามารถมีศักยภาพในการหาเงินนะโอเคมีความสุขกับมันแล้วก็ใส่ใส่ใจแล้วก็ให้เวลากับมันนิดนึงในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องทำนู่นทำนี่ทำอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างอย่างที่บอกนะคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อะค่ะให้เวลากับมันทุ่มเทกับมันในช่วงนี้มันจะทำให้เกิดผลดีในธุรกิจในการงานของคุณต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพอะไรในวันนี้นะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการทุ่มเทช่วงเวลาแห่งการปลดปล่อยศักยภาพเป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผนวางแผนหรือว่าบางทีเป็นเป็นช่วงเวลาแห่งการ เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดอะไรใหม่ๆ ดังนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ทำด้วยความรักทำด้วยความสุข แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจกับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะกับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหก ถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์วิทยาทาน พรุ่งนี้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ